ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Story Teller รายการที่จะนำเรื่องราวต่างๆรอบโลกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ และวันนี้เราก็ขอเสนอเรื่องการปฏิวัติของ Cronus หลังจากที่เล่ากันว่าไกอาและยูเรนัสได้กลับไปปกครองสวรรค์แล้ว ณ ภูเขาโอลิมปัส พวกเขาก็พากันให้กำเนิดลูกๆขึ้นมาอีก 3 ชุด อันประกอบไปด้วย กลุ่มแรกเป็นอสูรมี 3 คน 50 หัว 100 แขน ตัวใหญ่และนิสัยดุร้าย ซึ่งเมื่อยูเรนัสได้พิจารณาดูแล้วว่าลูกๆเหล่านี้ช่างดูน่าเกลียดสุดๆ เขาเลยตัดสินใจจะเตะลูกๆกลุ่มแรกลงไปจากสวรรค์ กลุ่มที่ 2 เป็นยักษ์ไซคลอป มีรูปร่างใหญ่โตและมีพรสวรรค์ทางด้านการช่างเป็นอย่างมาก แต่ถึงกระนั้นก็ตาม พวกเขาไม่ได้มีรูปร่างกายที่ดูดีเท่าไหร่นัก เลยถูกยูเรนัสผู้ที่เป็นพ่อเตะตกสวรรค์ไปอีกตามระเบียบ กลุ่มที่ 3 กลุ่มนี้มีรูปร่างใกล้เคียงมนุษย์มากที่สุด มีอยู่ด้วยกัน 12 ตน ได้แก่โอเซียนนูโนส ผู้ปกครองน่านน้ำ ซีอัสคลีอุสไฮเพอเรียน เทพแห่งแสง ไอเอพิทุส ผู้เป็นอมตะ รีอา มารดาของเทพโอลิมเปียนยุคใหม่ ทีอาเทมิส เทพีแห่งความยุติธรรม เททิส เทพีแห่งลำน้ำ ฟีบี้ เนโมซิเน่ เทพีแห่งความจำ และ Cronus เทพแห่งกาลเวลา น้องเล็ก ผู้สร้างตำนาน รวมเป็น 12 เทพไททันผู้ทรงพลัง แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ด้วยความเกรงกลัวว่าลูกของตนจะก่อรัฐประหาร และเขี่ยตนเองออกจากบัลลังก์สวรรค์ ยูเรนัสเลยได้จัดการเตะลูกๆของเขากลุ่มนี้ลงไปยังทาทารัส ดินแดนแห่งนรกที่เต็มไปด้วยเปลวไฟ ซึ่งแน่นอนครับ การกระทำครั้งนี้มันสร้างความเครียดแค้นให้กับพระแม่ไกอาเป็นอย่างมาก ที่ต้องเห็นลูกๆสุดที่รักของตนโดนสามีไล่ออกจากสวรรค์ไปทีละตน ดังนั้นในคืนหนึ่งนางจึงได้ลงไปเยี่ยมลูกๆยังแดนทาทารัสพร้อมกับเสนอแผนการปฏิวัติให้ โดยแผนการของพระแม่ไกอาก็คือ เมื่อยูเรนัสเสด็จมาร่วมหลับนอนกับนางก็ให้ลูกๆตนใดตนหนึ่ง ย่องมาจัดการกับพ่อเสีย อย่างไรก็ตาม เมื่อเหล่าไททันฟังจบก็ไม่มีใครกล้าลงมือ ด้วยความกลัวในอำนาจของยูเรนัสผู้เป็นพ่อ ยกเว้นก็แต่ Cronus ไททันผู้น้องที่ตัดสินใจจะเป็นผู้ลงมือในครั้งนี้ โดยเขาได้รับเคียวจากพระแม่ไกอาเป็นอาวุธไปต่อสู้กับพ่อของตน ในที่สุดแผนการก็ดำเนินไปตามที่พระแม่ไกอาได้วางเอาไว้ Cronus เข้าต่อสู้กับยูเรนัสอย่างดุเดือด โดยผลของการต่อสู้ก็คือ Cronus เป็นฝ่ายชนะ เขาได้ตัดไอจ้อนของพ่อตัวเองและโยนทิ้งไปในทะเล จนเกิดเป็นเทพีอโฟรไดต์ขึ้นมา ในขณะที่เลือดของยูเรนัสก็ได้กลายเป็นวิญญาณของฟิลลี่และอาริเนส สัตว์อสูรที่น่ากลัว ซึ่งก่อนที่ยูเรนัสจะจากไปด้วยความแค้นใจในตัวของลูกๆ เขาจึงได้สาปแช่งให้ Cronus ต้องพบกับจุดจบเดียวกับเขา ขอให้กรรมตามสนองนั่นเอง เมื่อบัลลังก์ของผู้เป็นพ่อว่างลง Cronus ก็ได้สถาปนาคณะโอลิมเปียนขึ้นใหม่ โดยแบ่งพื้นที่และหน้าที่ต่างๆให้กับพี่ๆของตน ได้ไปจัดการแต่เหมือนวงจรทรพีเทวะจะยังไม่จบสิ้น เมื่อ Cronus ได้แต่งงานกับรีอา หนึ่งในพี่น้องของตน จนให้กำเนิดเป็นเหล่าเทพยุคใหม่ที่แข็งแกร่งพอๆจะมาท้าทายอำนาจของตนในอนาคตนั่นเอง โครโนส หรือ Cronus คือเทพแห่งกาลเวลาอันเป็นนิรันดร์ เขาเป็นผู้นำและผู้ที่อ่อนเยาว์ที่สุดในเผ่าพันธุ์ไททันรุ่นแรกๆ เทพผู้เป็นทายาทแห่ง ไกอาและยูเรนัส เขาได้ขับไล่ยูเรนัสผู้เป็นพ่อ แล้วขึ้นเป็นใหญ่ในช่วงยุคทองของตำนาน ผลจากความอุดมสมบูรณ์และความดีงามในยุคของ Cronus ถูกสักการะบูชาในฐานะเทพแห่งการเก็บเกี่ยว เทพผู้ควบคุมผลผลิตธรรมชาติ การเกษตร และผู้ลำดับกาลเวลาที่มีความสัมพันธ์ต่อมวลมนุษย์ เขามักถูกพิจารณาให้อยู่คู่กับเคียว ซึ่งใช้ในการเก็บเกี่ยวผลผลิต และเคียวอันเดียวกับที่เขาใช้ตอน หรือฆ่าพ่อเขานั่นเอง ในกรุงเอเธน ทุกวันที่ 12 ของเดือนจะมีงานเทศกาลที่ถูกเรียกว่าโคเนีย ซึ่งถูกจัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติให้แก่ Cronus และเฉลิมฉลองให้แก่การเก็บเกี่ยวผลผลิต Cronus ยังถูกรวมเข้ากับซาตานของโรมันด้วย และยังมีข้อเสนอว่าอาจเป็นไปได้ที่จะเชื่อมโยงกับปีศาจอินเดียเก่าแก่ที่ชื่อว่าโคลนิ แต่ในอเล็กซานเดรียและยุคสมัยที่วิทยาการเฟื่องฟูนั้น ชื่อถูกสับสนกับคำว่า Cronus ซึ่งหมายถึงเวลา ในเทพนิยายกรีกโบราณ Cronus นั้นริษยาในพลังอำนาจของยูเรนัสผู้ปกครองจักรวาล ยูเรนัสถูกบรรยายว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อไกอา เมื่อเขาเอาลูกๆขนาดยักษ์ของเธอไปขังไว้อย่างทาทาลัส ดังนั้นไกอาจึงสร้างเคียวขึ้นมา โดย Cronus ได้ชักชวนพี่น้องของตนมาโค่นล้มผู้เป็นพ่อ ซึ่งมีเพียง Cronus ที่กล้าหาญพอจะใช้เคียวอันนั้น ดังที่ผมกล่าวไว้ข้างต้น เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว Cronus ได้กักขังพวกยักษ์และไซคลอปอีกครั้ง และใช้มังกรชื่อแคมเป้คอยเฝ้าพวกเขาไว้ เขากับภรรยา รีอาขึ้นครองบัลลังก์เป็นผู้ปกครองทั้งโลกในฐานะราชาและราชินี ในยุคสมัยของ Cronus นั้นถูกเรียกว่ายุคทอง ผู้คนในยุคนี้ไม่จำเป็นต้องมีกฎหมายและกฎระเบียบ เพราะทุกคนจะทำแต่สิ่งที่ถูกต้อง คำว่าผิดศีลธรรมนั้นไม่อยู่ในความสนใจของพวกเขาแม้แต่น้อย Cronus ได้เรียนรู้จากไกอาและยูเรนัสว่าตัวเขานั้นถูกกำหนดโชคชะตาให้โดนโค่นล้มโดยลูกชายของตัวเอง ซึ่งมันเป็นผลลัพธ์จากการที่เขาโค่นล้มพ่อของตัวเอง หลังจากที่เขามีทายาท และกำเนิดทารกขึ้นมา เป็นธิดาแสนสวย เด็กหญิงนี้ช่างสมบูรณ์แบบมาก หรืออาจกล่าวได้ว่าสมบูรณ์แบบเกินไป เรอาตั้งชื่อลูกของนางว่า เฮสเตีย นางเรอาใช้ผ้าหุ้มห่อเด็กทารกเอาไว้ แล้วยื่นให้ Cronus ที่กำลังภูมิใจ Cronus ยิ้ม เขาพบว่าทารกนี้ไม่ใช่อสุรกาย แต่ก็สังเกตว่าเฮสเทียไม่ใช่ไททัน เธอตัวเล็กกว่า ตัวหนักกว่า มีสัดส่วนที่สมบูรณ์ ดวงตาเปล่งประกาย แสดงถึงสติปัญญาอันล้ำเลิศ กว่าทารกทั่วไป จึงเป็นต้นเหตุที่ทำให้ Cronus ปล่อยให้นางเติบโตไม่ได้ มิเช่นนั้นคำสาปของยูเรนัสจะเป็นความจริง เขาต้องลงมือโดยเร็วและถาวรที่สุด Cronus อ้าปากกว้าง กลืนเฮสเทียเข้าไปทั้งตัว เรอากรีดร้อง สติแตก ร้องขอให้ Cronus สำรอกออกมา แต่ Cronus มีกระเพาะที่แข็งแรง พอกินอะไรเข้าไปแล้ว ก็ไม่เคยขย้อนออกมาอีกเลย ในทางเทคนิคแล้วเฮสเทียเป็นอมตะไม่มีวันตาย อยู่ในท้องของ Cronus อย่างนั้น ส่วนตัวของเรอานั้น นางก็ไม่สามารถหนีเจ้าแห่งโลกทั้งใบนี้ได้ นางได้แต่อดทน ซื้อเวลา รอคอย จนกว่าจะสามารถเอาเอสเทียออกมาได้ เรอาได้กำเนิดทารกอีกครั้ง คราวนี้เป็นเด็กผู้หญิงตัวน้อย น่ารักยิ่งกว่าเดิม เธอชื่อดิมิเทอร์ Cronus รับเด็กไว้ในอ้อมแขน เขาทราบทันทีว่าดิมิเทอร์นั้นเป็นเทพีอีกองค์หนึ่ง นางเปล่งออร่าแรงกล้ากว่าเฮสเทียเสียอีก นางเป็นตัวปัญหาขนาดใหญ่เลยล่ะ Cronus ไม่รอช้า เขาอ้ากรามและกลืนลงไปอีก เรอาก็กรีดร้องโวยวาย ตามด้วยคุณพ่อก็ขอโทษขอโพย ในขณะนี้ท้องของ Cronus มีทารกอยู่ถึง2ตน Cronus ยืนกรานว่าอยากมีลูกอีก ลูกคนต่อไปต้องดีกว่านี้แน่ เขาให้สัญญา เขาจะไม่กลืนเด็กอีกต่อไปแล้ว ลูกคนที่3ก็เป็นหญิงอีก เรอาตั้งชื่อให้นางว่าเฮรา และเฮรานั้นก็ไม่มีความเป็นไททันเลยแม้แต่น้อย นางเรอาได้ให้กำเนิดลูกๆที่งดงามและทรงอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ เรอาจึงเค้นความกล้าขึ้นมาและบอกกับ Cronus ว่านายท่าน เราขอเสนอธิดาให้ท่าน คือเฮรา สุดท้ายแล้ว Cronus ก็กลืนเฮราไปอีกคน ครั้งนี้เรอาออกไปจากห้องบัลลังก์โดยไม่โวยวายอะไรอีก นางเจ็บปวดจนชินชาไปแล้ว ทั้งยังขมขื่นและไม่อยากจะเชื่อว่านางได้สมรสกับจอมโกหกโดยกำเนิดที่เป็นฆาตกร และจอมกินเด็กต่างหาก ยังมีอะไรเลวร้ายกว่านี้อีก ขณะเดียวกัน Cronus ยังเป็นราชาแห่งเอกภพผู้มีลูกน้องเก่งๆมากมายอีกด้วย เพราะอย่างนี้นางจึงไม่สามารถจะตอบโต้หรือหลบหนีไปได้ และเรื่องเลวร้ายมากกว่านี้ก็ยังตามมา เรอายังให้กำเนิดทารกเทพเจ้าที่สมบูรณ์แบบน่ารักน่าชังมาอีก2ครั้ง ลูกเทพตนที่4เป็นเด็กผู้ชาย ชื่อฮาเดส ซึ่ง Cronus น่าจะยั้งยั้งบ้าง เพราะเป็นลูกชาย แต่ก็เปล่าเลย ลูกเทพตนที่5ก็เป็นเด็กผู้ชายอีก ชื่อว่าโพไซดอน แต่แล้วก็เหมือนเดิม เรอาวิ่งออกไปแล้วล้มตัวฟุบลงสะอื้น แนบกับพระธรณี ทันใดนั้น นางได้ยินเสียงกระซิบจากผืนโลก เป็นเสียงของไกอา ผู้ยังหลับไหลอยู่ แม้ขณะพระแม่ธรณี ไกอากำลังหลับฝัน ก็มิอาจทนฟังเสียงร้องไห้ของเทพีไททันธิดาของตนได้ เมื่อเจ้าพร้อมจะให้กำเนิดบุตรธิดาครั้งต่อไป จงไปที่เกาะครีต เจ้าจะได้รับความช่วยเหลือ เด็กคนนี้จะพิเศษไม่เหมือนใคร เขาจะช่วยพี่ๆคนอื่นๆได้ เทพีไกอากล่าว เรอาได้ให้กำเนิดทารกออกมาเป็นเทพเจ้าชาย งดงามและสมบูรณ์แบบที่สุด เรอาตั้งชื่อว่าซุส ความอาจแปลได้ทั้งท้องฟ้าหรือส่องแสง หรือไม่ก็ชีวิตอย่างลับๆที่เกาะครีต แล้วเอาหินที่รู้จักกันในนามหินอมฟาลอสมาห่อหุ้มด้วยผ้า แล้วส่งไปให้ Cronus ซึ่งเขารีบกลืนมันลงไปทันที โดยที่นึกว่าเป็นลูกของเขา ส่วนเลอาก็แอบซ่อนซุสไว้ในถ้ำที่ภูเขาไอดาบนเกาะครีต เมื่อซุสเติบโต เขาใช้ยาพิษที่ได้รับจากไกอา เพื่อบีบบังคับให้ Cronus อาเจียนออกมา ซึ่งสิ่งที่ออกมาอย่างแรกก็คือหินที่ถูกวางลงใต้ช่องแคบบนภูเขาพานาซัส ซึ่งกลายมาเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายของมวลมนุษย์ ถัดมาก็เป็นแพะ รวมถึงพี่ชายทั้งสอง และพี่สาวทั้งสามของซุสด้วย ในเวอร์ชันอื่นๆ ก็บอกว่าเมทิส ลูกของโอเชียนัส และเตติส ทำให้ Cronus อาเจียนออกมา เพื่อบังคับให้สำรอกลูกๆของเขา หรือบ้างก็ว่าซุสได้ตัดกระเพาะของ Cronus ให้เปิดออก และหลังจากที่ทำการปลดปล่อยพี่น้องของเขา ซุสก็ปลดปล่อยพวกยักษ์เฮคาโทชายส์และไซคลอปผู้ที่สร้างสายฟ้าให้กับเขา ในมหาสงครามที่ถูกเรียกว่าไททานโนมาชีหรือ War of the Titan ซุสและพี่น้องของเขาด้วยความช่วยเหลือจากพวกยักษ์และไซคลอปร่วมกันโค่นล้ม Cronus และไททันอื่นๆ อย่างไรก็ตามหลังจากชัยชนะของซุสผู้เป็นลูกตามบทกวีของฮอเมอร์กล่าวว่า Cronus นั้นถูกกักขังร่วมกับไททันอื่นๆในทาทาลัส แต่ในบทกวีของออฟิกส์บอกว่าเขาถูกขังอยู่ในถ้ำเทวีแห่งรัตติกาลในยุคแรกเริ่มไปชั่วนิรันดร์เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องราวในกรีกโบราณหรือเทพเจ้าต่างๆที่พวกเรานำมาเสนอ เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา The Storyteller ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากฟังเรื่องอะไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ จะถือว่าเพื่อนมาเล่าให้เพื่อนฟังแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ